ช่วงร่อเต็มพุงสนับสนุนโดย ผลิตภัณฑ์น้ำจิ้มสุกี้สูตรกวางตุ้งตราพันท้ายนรสิงห์ ยาบำรุงร่างกายรสผลไม้รวมตราหมอเสง ผลิตภัณฑ์ เอส Matrix สุดยอดอาหารพืชของดีของสีไทย ผลิตภัณฑ์ผงปรุงรสตราง่วนสูตร ผลิตภัณฑ์ซอสปรุงรสตราง่วนเชียง
You were in college working part-time, waiting tables,
ช่วงล่อเต็มพุงวันนี้นะคะ
left a small town.
พวกเราก็กลับมาที่ครัวตะนาวสีสองเหมือนเดิมค่ะ และเราก็ยังอยู่กับพี่ต้อยค่ะ พี่ต้อยสวัสดีค่ะ
นี่ผมไม่ยอมนะนี่อะไรคุณจะเบิ้ลอีกแล้วบุญเบิ้ลนะ
ค่ะ ทำ โอ้พี่ต้อยค่ะ คือสวนผึ้งเนี่ยมีร้านอาหารอร่อยอร่อยเยอะมาก โดยเฉพาะร้านนี้
อืม
เมนูที่เราเราทานไปเมื่อครั้งก่อนเนี่ย ยังไม่ได้ถึงครึ่งเลยค่ะพี่ต้อย
เพราะเจ้าของร้านสวยหรือเปล่า
อ๋อที่สำคัญจริง ๆ ค่ะ เจ้าของร้านสวยด้วยจะต้องกลับมาแบบชมหน่อย
<laughs> เออจ้ะนะครับนี่คือคุณโอเจ้าของร้านครับ
สวัสดีค่ะ
เออสวัสดีครับคุณโอ
วันนี้คุณโอสวยอีกแล้วค่ะ
อ่า เออวันนี้สวยตลอดเวลา
ใช่ไหมคะเมย์
สวยตลอดเวลาค่ะ
สวยตลอดเวลา สวยตลอดเวลานี่คุณโอเป็นเจ้าของร้านเดี๋ยวคุณโอจะมาแนะนำว่าอะไรเป็นอะไรใช่ไหมแต่ว่านี่ผมมี
อ่ะ ค่ะ
แขกพิเศษเป็นเจ้าถิ่นแห่งเมืองราชบุรีอดีต อธิบดีกรมพัฒนาฝีมือแรงงานใช่ไหมพี่ประพันธ์นะครับพี่ประพันธ์หล่อเหมือนเดิมอ่ะแหมแจ็คเก็ตก็เท่นะ
ครับ มันเริ่มเย็นแล้วครับ
อ่าเริ่มเย็นเพราะที่นี่อากาศเย็นครับ
อากาศเย็นครับช่วงสบายสบาย
เพราะว่า ไอ้ตรงนี้มันมีแม่น้ำแล้วก็มีภูเขา
ครับ
มีโอทุกอย่างพร้อมที่นี้ นะ ต่อไปครับเอออันนี้ไม่ได้ถูกหลอกตลอดเวลาผมหลอกมาเอง <laughs> คุณมอนครับ
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ทายาทง่วนเชียงเป็นลูกชายคนสุดท้องที่ดูแลอยู่เฝ้าโรงงานอย่างเดียวเลยตอนนี้แล้วก็เปิดร้านอาหารที่สีลมด้วยนี่คือคุณมอนแต่เขาเก่งในเรื่องของอาหาร
อืม
ให้ข้อมูลในเรื่องของอาหารกับผมดีมาก
ใช่ผม
นะครับนะฮะ แล้ว อีกคนหนึ่งอันนี้เป็นทายาทสาวชัยภูมิโดยตรง นะครับคุณเมย์นี่คือน้องเมย์จาก starwell เป็นสาวชัยภูมิ หน้าตาดีคมเข้มน่ารักมาก starwell มันเป็น เตาแก๊สไม่ใช่เหรอแล้วว่าอะไรของคุณมีอะไรเก่ง
อ๋อ คือตอนนี้เราขยายลายผลิตภัณฑ์นะคะ เป็นผลิตภัณฑ์อาหารเสริม
อืม
ส่วนตัวที่อยู่ตรงนี้นะคะ จะเป็นกูต้า คิว เท็น ค่ะ เป็นตัวที่ช่วยบำรุงผิวค่ะ ช่วยในเรื่องผิวพรรณให้มีผิวพรรณเนียนขึ้น
อืม ใช่
กระจ่างใสขึ้นนะคะ
อืมใช่
เหมาะสำหรับผู้หญิงมาก
เพราะจริง starwell นี่ตอนนี้ต้องต้องยอมรับว่าเขาเขามาแรงอยู่ในไอ้บางคนไม่รู้นะว่าเออถือว่าการกิน คิว เท็น แล้วเป็นยังไงบางคนไม่รู้ คิว เท็น นี่มันจะมีมันมีประโยชน์ต่อร่างกายมาก
ใช่ค่ะ
เออเพราะฉะนั้นเนี่ยคนยุคใหม่คนรุ่นใหม่เนี่ย ต้องอย่างเงี้ย มันมีคอลลาเจนด้วยใช่ไหมอยู่ตรงเนี้ย
ใช่ค่ะ
อืม
ต้องหันมาสนใจสุขภาพมากขึ้นนะคะ เพราะว่าคอลลาเจนมันคือคนเราถ้าเกิดอยู่นานๆไปคอลลาเจนจะเริ่มหายไปแล้วตัวเนี้ยจะมาช่วยเติมเต็มอะค่ะ
เออใช่ อืมใช่ ใช่เพราะว่าทุกคนนึงสวยแบบดาราเนี่ยคุณเม
ใช่นี่
ค่ะ
ย์ก็อยู่ประจำเนี่ยเมย์บัณฑิตานี่ก็ชัยภูมิเหมือนกัน
เหมือนคุณเมย์เลย ถูกค่ะ
เออสาวชัยภูมิ
ค่ะ
นะพลเมืองหนาแน่นไหมชัยภูมิ
พลเมืองหนาแน่นค่ะโดยเฉพาะคนชื่อเมย์ค่ะพี่ต้อยคะ
เออเลยชื่อเมย์เยอะมาก
น้ำหนาแน่นมากเลย
โอ้ผมงงมากเลยเออ
ไม่เข้าใจเลยค่ะก็ต้องเกิดเมษาเหมือนกันด้วยนะคะ
เออใช่นะเออไม่เป็นไรครับคือเป็นสิ่งดีๆทั้งนั้นเลยอ่ะคุณโอ
ค่ะ
ค่ะ
อ่าแนะนำหน่อยวันนี้มันมีอะไรและโอ้โหครั้งที่แล้วมาเนี่ย บัณฑิตานี่ก็ติดใจมากเลยก็
อร่อยมา กโดยเฉพาะ
ได้
ติดใจมาก
ปลาเนื้ออ่อนเนี่ยโอ้โหเมนูปลานี่แบบเด็ดจริงๆค่ะ
ปลาเนื้ออ่อน ใครทำนะปลาเนื้ออ่อนวะนะ
ป้านาโอเป็นคนทำเองค่ะ
เออโอ้โหทำเองแล้วคุณนี่โอ้โหนี่คุณเลือกข้างกันนะเนี่ย
นี่นี่เราต้องให้เขาแบบสอนสูตรด้วยนะคะพี่ต้อยค่ะ
อาจารย์เออ เออใช่
จะไปสอนสูตรหลังใหม่
เสียดายพี่พันธุ์ไม่ได้กิน
ครับไม่ได้มา
เอออร่อยมากโอ้โหนี่ฝีมือแล้ววันนี้มีมีอะไรบ้างแนะนำ
ได้เลยค่ะเมนูแรกนะคะจะเป็นปลากระพงทอดยำนะคะ
เฮ้ยทอดแล้วก็มายำ
ใช่ค่ะเป็นสูตรยำของที่นี่เองคุณนาวสี่สองคิดเองเหมือนเดิม
เออแล้วแล้วกินยังไงพี่
อ๋อ
ได้ค่ะ
กิน ไม่ไม่ไม่บอกก่อนมันต้องกินอะไรมัน
คือ
ทานได้ปก
เป็นเมี่ยงเหรอฮะ
อ่าตัวนี้จะเป็นปลากระพงทอดยำค่ะอันนี้เป็นของเมนูนี้
อันนี้นี่นี่รวมกันเหรอ
ใช่ ไม่ใช่ค่ะอันนี้
เอาเหรอ
อ๋อนี่เหรอจานจานเดียว
เมนูนี้ปะใช่ค่ะจานเดียวนะคะใช่
อ่าแล้ว
แล้วนี่ล่ะคะ
ค่ะ
ได้ได้
เมนูต่อไปนะคะเป็นยำผักกูดผักกูดเนี่ยเป็นผักขึ้นชื่อ
อ่า
โอ้ผักกูดว่าแล้วนะคุณคุณ
ของอำเภอสวนผึ้งค่ะ ผักกูดเนี่ยก็คือมันจะขึ้นก็เฉพาะน้ำสะอาด
เออผักกูด
เท่านั้นนะคะน้ำใสถึงจะขึ้น
อืม
เออเอ็มบีอ๋ออยากดูใบจริงๆมันเป็นไงได้ยินมานานมากผักกูดเนี่ย
ใช่ค่ะ ได้ค่ะผักกูดจะเป็นคล้ายๆเฟิร์นค่ะคือมันจะงอๆ
เออ
เดี๋ยวพี่
นะคะ
มันมันมีประโยชน์
ต้อยได้ชิมแน่นอนค่ะพี่ต้อย
ใช่
ไม่มันมีประโยชน์มาก
ค่ะ
ใช่ค่ะ
อะพี่พันธุ์เพราะว่าเพราะว่าผักกูดเนี่ยมันมันไม่ได้แบบมันไม่ได้เกิดกับทุกที่นะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ทุกที่ก็ไม่ได้มีขายไม่ได้บอกว่า
ใช่
หากินยากนะคะ
สวนผึ้งนี่คุณรู้ว่ามันมีร้านอาหารกี่ร้านณวันนี้ร้านอาหารที่สวนผึ้งเนี่ยนะประมาณสี่ร้อยกว่าร้าน
ใช่ค่ะ อืม
ที่มีอยู่ที่เราเห็นนะอันนี้คือตกสำรวจไม่รู้เท่าไหร่นะแต่ที่สำรวจแล้วนี่คือสี่ร้อยกว่าร้าน แต่ที่มีผักกูดมีไม่กี่ร้าน
ใช่ค่ะ
อ่า
อืม อ่าแล้วเมนูนี้ล่ะคะ
เออ เมนูนี้อ่ะ
เมนูต่อไปนะคะเป็นเมนูเมี่ยงเสวยค่ะเมี่ยงเสวยเนี่ยจะเป็นหมูหยองทรงเครื่องนะคะโรยเม็ดมะม่วงหิมพานต์ทานคู่กับใบคะน้าสดเมนูนี้เป็นเมนูที่คุณแม่เหมือนกันคุณแม่เป็นคนคิดค้นขึ้นมาเหมือนกันค่ะ
ครับ
อ๋อ
อื
แล้วไม่
ถึงว่า
ม
เคย
เคยเห็นที่มี
ไม่เคยเห็นที่ไหน
เห็นไหมคะ
หมูหยองด้วยปกติไม่เคยเห็นจะมี
นะ
ใช่ค่ะหมูหยองจะเป็นการทรงเครื่องอะค่ะแล้วก็จะมีเครื่องสมุนไพรลงไปนะคะ
หมูหยองนะคะ อ๋
เออ
ทานคู่กับใบคะน้าเราจะคิดว่าใบคะน้าเหม็นเขียวแต่
อ
เออ
อืม
ลองทานดูใบคะน้ามันจะให้ความมัน นะคะ
โอ้โหผมไม่ลองแล้วผม
ลองเลยค่ะลองเลยค่ะ
ผมจะ อ่าผมไม่ฟังใครนะผมลุยก่อน
โอ้โ
ได้เลยค่ะ
ต้องลอง test
ห
เออดู
ก่อน
แล้วเรา
เออเออเออ
ระหว่างที่พี่ต้อยลอง
ลองทานได้เลยค่ะลองทาน
อ่าแหม
ลองอันนี้เราเราลองเมนูอื่นกันดูผักกูดดีกว่าผักกูด
เออลองไปเลยเมนูอื่น
ก่อนเนาะ
อ่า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 
ได้เลย
ลองปลาครับลอง
อ่ะจัดการเลยจัดการเลยเพราะ
ครับ
ได้ค่ะ
ว่า ไม่ลองไม่รู้มาถึงที่แล้ว
ใช่ค่ะ
อ่ะเมเมจ้ะ
ใช่ค่ะ
อุ้ยขอบคุณค่ะ
แต่บันทิตาคุณนี่มันสุดยอดมากนะคุณมาลุยร้านนี้ก่อนผม
ผักกูด โอ้โหพี่ต้อยค่ะ
เออแล้วคุณก็ติดใจ
ร้านนี้ โอ้โหเห็นปุ๊บเลี้ยวเข้ามาเลยค่ะพี่ต้อยคะ
อันนี้มันไม่มีจิ้มมั้ง
ทุกอย่างโอปรุงเครื่องให้เรียบร้อยแล้วค่ะใช่
อ๋อไม่ต้องใส่น้ำจิ้มเลยเห
เออ
ค่ะไม่ต้องเลยค่ะรสชาติ
รอคะ
เฮ้ย
มันกลมกล่อมเรียบร้อยอยู่แล้วค่ะ
ต้อยทานแล้วบอกบอกหนูด้วยนะคะว่ารสชาติเป็นยังไง
โอ้อร่อยมากเลยเมย์อ๋อยังไม่กินเลย
ใจใจเย็นๆค่ะพี่ต้อยค่ะยังไม่
มากครับ
ครับผม
มีหมูหยงหมูหยองโอ้เพิ่งเคยเห็นนะเนี่ย
เขาเขากินแบบนี้ใช่ไหม
ครับ
ใช่ค่ะ
อ่า
ทั้งคำเลยค่ะ
เออ เออใช่
อืม
ก็จะมีเครื่องเคียงไม่จะเป็นหอมแดง
อืม
ค่ะ
มะนาวนะคะก็จะเป็นขิง ต้องทั้งคำเลยค่ะพี่ว่า
อืม
รสชาติเป็นไงบ้างคะพี่ต้อยค่ะ
อืม เผ็ดสิครับ
ต้องใส่หมูหยอง
เผ็ดเลยอะ
เผ็ดผมเจอพริกประเดี๋ยว
ใส่หมูหยอง
ละ
หมูหยองจะให้
ละลักษณะการกินจะคล้ายๆเมี่ยงคำนะคะ
ใช่ค่ะจะคล้ายๆเมี่ยงคำ
อ
อื
ื
ม
ม
จะเป็นเมนูออเดิร์ฟค่ะเป็นเมนูรองท้อง
ผักกูดก็อร่อยมาก
ผักกูดอร่อยจริง
แล้วปกติแล้วมันต้องมีน้ำนั้นมันใส่ไม่ใส่เหรอ
ผักกูดอร่อยมาก
น้ำทุกอย่างอบปรุงเครื่องอยู่ที่หมูหยองเรียบร้อยแล้วค่ะ
อืม
ใช่ค่ะต้องทานเป็นคำใหญ่ๆใช่ค่ะเมย์ลองเลยค่ะ
เราต้องลองซะแล้ว
ปลานี่ทอดสุกกำลังดีเลยครับ
อ่ะนี่
รสชาติน้ำยำก็ สามรสอร่อย อร่อย
ทุกอย่าง
สนใจจะเอาเมนูไปลงที่ร้านที่สีลมไหมคะ คราวนี้เราไม่ต้องมาไกลถึงที่นี่
ส่วนผักกูดนี่กรอบมากเลยนะ
ดีแล้ว ต้องหมูหยองเยอะๆหน่อยหมูหยองเยอะหน่อย
เออ เอาหมูหยองนะคะ
ใส่หมูหยองเยอะๆเลยค่ะหมูหยองจะเป็นตัวชูโรงเลยค่ะให้รสชาติมันกลมกล่อมยิ่งขึ้นนะคะ
เออนี่หมูหยองนี่แปลกแปลกมากเลยไม่เคยเห็น
เพิ่มรสหวาน
ใช่ค่ะหมูหยองจะเป็นตัวเพิ่มรสหวานเพราะว่าตรงนี้เราจะมีความเปรี้ยวและความเผ็ดจากขิงและก็มะนาวนะคะ
ครับ
ครับผม
โอ้โหอันนี้แบบ
ใช่ค่ะ
อืม
ว่าเหมือนเอารสชาติมา
ถ้าไม่โดนพริกก็ไม่ไม่เผ็ดครับ
mix กัน
เออใช่ไม่ไม่โดนพริกเลยผมนั่นโดนเต็มเต็มงาม อันแรกผมผมโดนเลยผมเจอพริก ฝีมือคุณโอใช่ไหมอร่อยมากเลย
ใช่ค่ะทุกอย่างก็คืออย่างที่โอแจ้งไปอะค่ะคือต้องผ่านการกระบวนการที่โอก็ต้องทดลองฝีมือมาทั้งหมดนะคะก่อนที่จะมาสู่ลูกค้าค่ะ
อืม
อ
เพื่อให้รสชาติมันืเป็นมาตรฐาน
ม
ถ้าเสิร์ฟลูกค้านี่หน้าตาต้องตกแต่งแบบนี้ทั้งหมด
อืม
ทุกอย่างค่ะแต่จริงๆร้านโอจะไม่เน้นการตกแต่งจานสักเท่าไหร่โอเน้นที่โอเน้นที่
แต่ก็สวยนะ
สวยสวยสวย
คุณภาพและก็รสชาติค่ะ
สวยนี่อาหารหรือคน
คน
ทั้งคนทั้งอาหารแหละครับ
อ๋อเหรอพี่
มันจะแบบหวานหวานเปรี้ยวๆแล้วก็มี่รสเผ็ดนิดๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะกินกับผักนี่มันจะแบบว่ากรุบกรอบกำลังดี
ใช ใช่ค่ะ นะคะพี่พี่เมย์รู้สึกไหมว่าใบคะน้ามันจะไม่เหม็นเขียวมันจะเป็นทำให้เกิดความมัน
ไม่เหม็นไม่ไม่ ไม่รู้สึกเลยจริงๆมันแล้วมันก็
นะ
อืม
กรอบดีมากว่า
คนจะคิดด้วยเสมอเลยว่าใบคะน้าสดๆมันจะเกิดอาการเหม็นเขียวหรือเปล่าแต่จริงๆใบคะน้าเป็นตัวที่ทำให้เกิดความมัน
โอ้โห ทั้งเผ็ดทั้งอร่อยอ่ะบอกทางหน่อยถ้ามา
ได้ค่ะนะคะร้านอาหารโคตนาสี่สองนะคะตั้งอยู่ที่อำเภอสวนผึ้งนะคะขับตรงมาเข้าอำเภอสวนผึ้งเลยนะคะร้านสังเกตง่ายมากค่ะติดที่ทำการไปรษณีย์สวนผึ้งนะคะโทรสำรองที่นั่งได้นะคะศูนย์แปดศูนย์ค่ะศูนย์แปดห้าหนึ่งสามเก้าห้าค่ะติดต่อโอได้เลยค่ะ
ใครมาเจอคนสวยแน่นอนอ่าที่ร้านนี้
แน่นอนค่ะโออยู่ร้านทุกวันค่ะ
ฝีมือดี โอ้โหมันสุดยอดมากเลย
โอ้สุดยอดจริงๆค่ะพี่ต้อยคะ
อ่ะ อ่าแล้วไงต่อคุณเมย์
เออ ตอนเนี้ยไม่ขอจัดการที่อยู่ตรงหน้านี้ให้เสร็จเรียบร้อยก่อนดีกว่า
อ๋อเหรอเออแล้วคุณบอกผมก็มอบเกียรติบัตรดีกว่าเพราะว่าผมเนี่ย ไม่ได้เพราะว่าจริงๆแล้วต้องมอบให้เขาเพราะเรากินแล้วเราประทับใจมาก
โอ้โห
อ่านะครับนี่เกียรติบัตร
อร่อยทุกอย่างครับ
อร่อยมาก
เกียรติบัตรนี้เป็นมอบให้สำหรับร้านที่มีคุณภาพที่เราไป ทานมาแล้วนะครับนะครับผมขอบคุณมากครับยังไม่พอยังไม่พอ
ได้ค่ะ
เรามีของดีอีกมากมายนะครับ
อ่ะ
อันนี้เป็นง่วนเคียงอ่ะเถ้าแก่น้อยจากง่วนเคียงอ่ะมอบหน่อยมอบหน่อยเถ้าแก่น้อยจากง่วนเคียง
ขอบคุณค่ะ
ครับผม ยังไม่พอเพราะเรารายการเราแจกเยอะพี่พันธ์
ครับ
ช่วยมอบหน่อย
ครับ
พี่อ่านก่อนดิอ่าน
ทานแล้วต้องทำทำงานใช่ไหม
อ่านก่อนครับอ่านก่อนพี่
อ๋อตามือที่หนึ่งครับ
อ่าต้องทำยังไงตามมือที่หนึ่ง
อ๋อ ใช่ เออ
ต้องทำไงเออนั่นน่ะ ครับผม
อือหือ
นี่เห็นไหม คือทุกครั้งที่เราไปชิมถ้าเกิดว่าที่ไหนประทับใจเราเกียรติบัตรเราต้องมอบให้ถือว่าร้านนี้มีคุณภาพจริงๆเพราะว่ารายการไม่ใช่ว่าจะมีร้านอาหารต่างๆมีเยอะแยะมากมายแต่ว่าเราต้องเลือกไปแต่มาร้านนี้ถือว่าสุดยอดมาก
ใช่ค่ะ สุดยอดจริงๆค่ะ confirm
อืม อืม แล้วยังไงต่อเมย์เรา
แต่ว่าไม่ว่าเดี๋ยวพวกเราเนี่ย ใช้โอกาสเนี้ย จัดการที่เหลือให้หมดดีกว่าไม่ว่าทุกๆคนคงอยากจะกินมากแล้ว
เออ เออ
ดังนั้นวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะพบกับรายการหมุนตามล้อล่อเต็มพุงได้ใหม่อาทิตย์หน้าค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ และนี่ก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ให้ทั้งความรู้และความเพลิดเพลิน รวมถึงรสชาติแห่งอาหารที่แสนอร่อย และขอบอกได้ว่ามันคุ้มค่ามากสำหรับการเดินทางมาในครั้งนี้ สัปดาห์หน้าเราจะไปเที่ยวที่ไหน และไปชิมอาหารอร่อยๆที่ไหนนั้น อย่าลืมติดตามชม หมุนตามล้อล่อเต็มพุงครับ
ใจไปด้วยกันไหม อร่อยที่ไหนจะไปล่อให้เต็มพุงหมุนตามล้อล่อเต็มพุงหมุนตามล้อล่อเต็มพุง